คิดถึง 177 ประเทศทั่วโลกเปิดดูเราทุกวันนะคะ เรามีเรื่องราวดีๆมาฝากกันแบบนี้
ค่ะ
เริ่มข่าวแรกอย่างที่บอกไปเทศกาลเข้าพรรษาแบบนี้ก็จะมีการจัดการแข่งขันแกะสลักเทียนพรรษาต่างๆนะคะ แชมป์เก่าขบวนเทียนพรรษาจังหวัดนครราชสีมาเขาบอกตอนนี้เขาเตรียมพร้อมฮึดสู้แล้วนะคะ ที่เมืองย่าโม เร่งลงมือแกะสลักเทียนพรรษาป้องกันแชมป์เข้าพรรษาในปีนี้ค่ะ บรรยากาศการแกะสลักและประดับประดาขบวนเทียนพรรษาที่วัดนอกค่ะตำบลโชคชัยอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นวัดที่ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดขบวนเทียนพรรษาของจังหวัดประจำปี 2558 ล่าสุดนะคะทางช่างและก็ชาวบ้านรวมทั้งพระสงฆ์ได้ช่วยกันเร่งแกะสลักต้นเทียนแล้วก็เทียนตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทีเดียวเพื่อให้ทันเข้าร่วมในขบวนแห่งานเทศกาลกินหมี่ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาที่ทางเทศบาลตำบลโชคชัยจะจัดขึ้นในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้ ก่อนจะเข้าร่วมขบวนแห่เทียนพรรษาของจังหวัดที่ทางเทศบาลนครราชสีมาจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 กรกฎาคมโดยปีนี้นะคะขบวนเทียนพรรษาของวัดนอกจะเน้นการตกแต่งขบวนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวส่วนกลางขบวนจะแกะสลักถ่ายทอดผลงานพระราชนิพนธ์เรื่องพระมหาชนกเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวโรกาสเถลิงถวัลย์ระยะราชสมบัติครบ 70 ปี คาดว่านะคะต้องใช้เทียนไม่ต่ำกว่า 7 ตันทีเดียวนะซึ่งจะแล้วเสร็จภายในช่วงประเพณีแห่เทียนพรรษาปีนี้อย่างแน่นอนนะคะต้องบอกว่าปีนี้นะคะประเพณีเข้าพรรษาโอ้สวยงามทีเดียวตรงกับวันที่
อื้อฮือ ละเอียดมาก
20 กรกฎาคมนะคะน้องฝ้ายค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็เรียกว่าเตรียมพร้อม
แต่ว่าเขาจะมีการแห่ต้นเทียนนี้ในวันที่
ค่ะ
18 นะคะ กรกฎาคม ใครที่อยู่ในพื้นที่หรือว่ารอบๆบริเวณจังหวัดข้างเคียงก็สามารถไปชมการแห่เทียนอย่างนี้ได้ อันนี้คือแชมป์เก่านะ ต้องมารอดูกันว่าปีนี้เนี่ยจะครองแชมป์ไว้ได้ไหม
แชมป์เก่า แต่เขาบอกว่าเขาไม่ยอมแพ้เขาคือสู้นี่ไม่หลับไม่ได้นอนนะแกะเทียนกันทั้งวันทั้งคืนนะคะเพื่อให้ความสวยงามอลังการสมกับเทศกาลเข้าพรรษาที่จะถึงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ใกล้กับเข้าพรรษาแล้ว